พุทธวจนะ ชุด ปฏิบัติสมถวิปัสสนา สารีบุตร ประการอื่นยังมีอีก ภิกขุพึงพิจารณาดังนี้ว่า เราเจริญสมถะและวิปัสสนาแล้วหรือหนอ สารีบุตร ถ้าภิกขุพิจารณาอยู่ รู้อย่างนี้ว่า เรายังไม่ได้เจริญสมถะและวิปัสสนาเลย ภิกขุนั้นพึงพยายามเจริญสมถะและวิปัสสนา สารีบุตร แต่ถ้าภิกขุพิจารณาอยู่ รู้อย่างนี้ว่า เราเจริญสมถะและวิปัสสนาแล้ว ภิกขุนั้นพึงอยู่ด้วยปีติและปราโมทย์ ตามศึกษาในกุศลธรรมทั้งหลายเนืองๆ ทั้งกลางวันและกลางคืนเถิด